สวัสดีค่ะ พบกันช่วงเช้าจ้า เจอกับหญิงเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวคือเก่าล่ะจ้า มีเพื่อนของเราถามเข้ามาเนาะว่า เอ๊ะ ปล่อยงัวอยู่นำกันเป็นฝูงแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดงัวจั่งบ่ชนกัน ถ้าเป็นงัวที่มาใหม่ ส่วนมากก็จะมีการชนกันนิดหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งกันจ้ะ ตัวที่มาใหม่ล่าสุดเนาะ บางทีงัวที่ชนกันบ่อยๆอาจจะเกิดจากปัญหาที่เขาอยู่แต่คอกหรือเปล่าก็บ่แน่ใจนะจ๊ะ สำหรับคอกใดที่เขาเลี้ยงแบบบ่ปล่อยเดินเลย คืองัวก็จะเครียดเนาะ เราก็ ถ้าจะให้ดีก็ให้งัวออกมาเดินบ้างปล่อยบ้างให้เขาได้ย่างได้หยังเนาะ เขาจะรู้สึกผ่อนคลายจ้ะ แล้วเขาก็จะบ่เครียด แล้วสิเฮ็ดให้การชนกันในคอกน่ะน้อยลงเนาะ อย่างคอกเราก็บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องชนกันเท่าใดดอกค่ะ ส่วนมากก็ จะชนกันตอนกลางคืนนั่นแหละ ก็คือเข้ามารวมกัน แต่ก็แป๊บๆพอดึกๆมาเขาก็เลิกชนกันแล้ว เราก็ต้องคอยเบิ่งเนาะ นี่ล่ะค่ะแม่นี่แหละ เป็นแม่ที่มาใหม่เนาะประมาณเดือนกว่าๆหรือเกือบ2 เดือนนี่แหละจ้ะเท่าที่จำบ่ผิดเนาะ มาช่วงแรกก็คือ ปล่อยเขาเลยจ้ะ ช่วงแรกเขาจะบ่อยู่กับฝูงแบบนี้หรอกเขาแบบ จะพาลูกเขาออกห่างฝูงเนาะ ด้วยความที่กลัวยังว่าแบบ เขาก็ ถ้าเขามาใกล้ฝูงก็คือตัวอื่นก็จะชนน่ะจ้ะ แต่ว่า ช่วงแรกๆ เขาก็ จะกลัวเนาะ ถ้าเป็นวัวตัวใดที่มันสู้อะค่ะ ก็คือต้องยอมรับแหละว่าก็จะมีการชนกันบ้าง แต่ก็จะแค่แป๊บๆเนาะ เพราะเขารู้ว่าตัวใดแบบมีพละกำลังที่แข็งแรงกว่าก็คือจะบ่สู้แล้ว มาตอนแรกผอมมากเลยนะจ๊ะ ลูกหีดนมแล้วก็เหมือน งัวขาดน้ำเลือเอยงัว ขาดน้ำเลี้ยงจั่งที่เพิ่นว่าน่ะจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นเนาะ สีเริ่มสวยขึ้น ตอนนี้เขาก็นอนกับฝูงได้แล้ว คือปล่อยให้งัวเขาทำความรู้จักกันไปเองล่ะจ้ะ เขาก็มีสัญชาตญาณของเขาเนาะ แต่เวลากินก็จะมีปัญหาอยู่ เพราะว่า โตที่มาใหม่เนี่ยก็คือจะบ่ค่อยกล้าแย่งฟางเขาเนาะ เวลาเอาฟางมากองอย่างเงี้ยก็เหมือนบ่ค่อยกล้าเข้าไปกินน่ะ ถ้าเป็นฟางกองเนาะ ก็คือเราก็ใช้วิธีว่าแยกกองออกมาให้เขา พอแยกกองปุ๊บ มันก็จะมีบางตัวอะที่มาแย่งเขากินอีกนั่นแหละจ้ะ เราก็พยายามดูว่าเขาได้กินบ่เนาะ ก็แยกออกมาเนาะ อย่ากองอาหารจุดเดียวจ้ะ เพราะว่าเขาหลายโตเนาะ ฝูงนี้หลายโตก็ต้องแยกเป็นจุดเป็นจุดให้เขา เพราะว่างัวเหมือนกับจะลองอะจ้ะ พอกินกองนี้แล้วก็ย้ายไปกินกองอื่น ก็คือเดี๋ยวเขาก็ได้กินของเขาเองจ้ะ ส่วนตัวอื่นก็มีชนบ้างจ้ะ อย่างผู้น้อยเนาะ เวลานี่ก็จะชอบกวนงัวแม่แหน่ เขาก็จะชนอะไรปกตินิดๆหน่อยๆจ้ะ แต่บ่ถึงขั้นที่สิมีบาดแผลอิหยังดอก แล้วก็จะมีช่วงงัวแม่เนาะ อันนี้ก็บ่ค่อยแน่ใจเด้อจ้ะ แต่เท่าที่แฟนเว้าให้ฟังก็คือว่า เหมือนกับว่างัวแม่เขาประลองกำลังกันเนาะ ช่วงท้องกับช่วงคลอดเนาะ ช่วงท้องเขาจะมีแฮงหลายจ้ะ เขาก็เหมือนจะชนคน ชนตัวนั่นชนตัวนี้อย่างงี้แหละ แล้วพอคลอดก็เหมือนกับบ่ค่อยมีแฮงเนาะ ตัวที่เคยโดนชนก็จะชนคืนอะไรประมาณนี้แหละจ้ะ แต่ก็บ่ได้รุนแรงอิหยังมากมาย ชนเที่ยสองเที่ยเขาก็เลิกชนกันแล้ว ก็มีมาเล่าสู่ฟังแค่นี้เนาะจ้ะ ถ้าคอกใดมีวิธีการจัดการที่ดีก็แนะนำเข้ามาเป็นวิทยาทานให้ฟังนำกันเนาะ มื้อนี้ก็ลาไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ